ทุกคนครับ ถ้าประเทศไทยไม่มีคนคนนี้ ประเทศจะไม่มีอะไรเลยครับ ผมฟ้าครามนะครับ หลายๆคนครับบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศทั้งๆที่ไม่รู้เลยครับว่าประเทศเดินทางมายังไงบ้างแล้ว และในอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไร ซึ่งปี 2024 นี้นะครับจะเป็นปีของอาเซียนครับ ประเทศในแถบอาเซียนจะเติบโตอย่างมหาศาลครับ โดยแต่ละประเทศเนี่ยนะครับจะแย่งกันเป็น hub หรือว่าจุดศูนย์กลางในการนำเข้าส่งออกของโลกในแถบเอเชียและอาเซียน ซึ่งถ้าเราวัดจาก GDP ของปีที่แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากลุ่มอาเซียนในหลายๆประเทศเนี่ยเติบโตมากๆจริงๆครับ อินโดกับเวียดนามเนี่ยโตร้อยละ 5.0 นะครับ มาเลเซียเนี่ยโต 3.7 แล้วก็ฟิลิปปินส์โต 5.6 ซึ่งทางฝั่งยุโรปครับหลายๆประเทศโตแค่ 0 จุดกว่าเท่านั้นเอง ส่วนอเมริกาโต 1.9 ส่วนมหาอำนาจอย่างจีนครับโต 4.3 ไทยเราครับ 1.9 ส่วนสิงคโปร์ครับโตแค่ 1.1 และสิ่งที่ทุกๆ คนควรทราบเลยนะครับว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ หลังจากปีนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าประเทศไหนหรือว่าใครคนไหนเนี่ยยังไม่พูดคุยกันถึงเรื่องของ AI Green Digital Environment พลังงานสะอาด หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี ที่เป็นทางด้าน Database ต่างๆเนี่ยนะครับเรียกว่าตกยุคนะครับและประเทศนั้นๆเนี่ยนะฮะอาจจะสูญพันธุ์จากโลกไปได้เลยนะครับ ดังนั้นครับเอาแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่เขายังไม่ได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับเอาแค่โซเชียลมีเดียครับก็ถือว่าตกยุคไปมากแล้ว ซึ่งผมค่อนข้างเข้าใจและเห็นใจมากๆนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่าการปรับตัวแบบนี้มันก็ไม่ใช่ง่าย และต้นทุนของแต่ละคนก็ต่างกันอีกจริงไหมครับ ก็อยากให้หลาย ๆ ท่านนะครับบริหารจัดการการเงินให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามีอัตราการใช้เนี่ยมากกว่าการหาได้นะครับคนที่มีรายได้0ถึง15,000 บาทเนี่ยนะครับมีอัตราใช้เกินถึง 140%นะครับคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทถึง 30,000 บาท มีอัตราใช้เกินอยู่ที่ 120%แล้วก็คนที่มีรายได้ 30,000ถึง50,000 บาท มีอัตราการใช้เกินอยู่ที่ 104%เลยครับ โดยส่วนใหญ่นะครับเป็นหนี้จากการผ่อนรถถึง 40%แล้วก็ยังมีค่าบ้านอีกนะครับ ค่ากินอยู่ ค่าอะไรต่างๆ จิปาถะอีกมากมายเลย บริหารจัดการเงินให้ดีๆด้วยนะครับ อย่าลืมพัฒนาตัวเองให้พร้อมและคู่ควรกับการหารายได้เพิ่มได้ด้วยนะครับ แม้ว่าดูราวกับว่าประเทศไทยเราจะปรับตัวได้ไม่ทันนะครับ แต่ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าองคมนตรีลุงตู่เนี่ยประเทศแย่แน่ๆไปต่อนะครับว่าทำไม เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับพรรคการเมืองที่ออกนโยบายมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนโยบายที่เรียกว่าประชานิยมหรือว่าเอาใจประชาชน กับอีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการ ซึ่งเป็นการแจกออกไปไม่ใช่การหาเงินเข้าประเทศนะครับ ส่วนนโยบายที่หาเงินเข้าประเทศจริงๆเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยชัดเจน ถ้าเป็นเพื่อไทยก็อย่างเช่น soft power หรือถ้าเป็นก้าวไกลนี่ก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า creative industry ซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องนี้เท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางฝั่งของพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายไปตัดลดตัดทอนในเรื่องของความมั่นคงของชาติ ซึ่งมันสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทัพและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ครับไปเกี่ยวเรื่องของการต่อรองและการคานอำนาจกับประเทศต่างๆนะครับรวมไปถึงการแทรกแซงผลประโยชน์จากต่างชาติได้ง่ายด้วยครับซึ่งจากสงครามที่เกิดขึ้นนะครับและอาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้ารวมถึงผลประโยชน์ของประเทศเราที่มีข่าวออกมามากมายเนี่ยความสงบและความมั่นคงของประเทศสำคัญมากๆครับแต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นและเหนือชั้นกว่านั้นขององคมนตรีลุงตู่นะครับที่บริหารประเทศมาเนี่ยทำให้ประเทศไทยเรานะครับเป็นที่จับตามองของทั่วโลกครับงงกันใช่ไหมล่ะงั้น save คลิปนี้เก็บไว้นะลุงตู่ครับไม่เน้นแจกเงินครับไม่เน้นโครงการประชานิยมครับแต่เน้นโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้ประเทศเนี่ยเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนครับแต่ละโครงการของลุงตู่เนี่ยต้องบอกว่ายากมากๆนะครับเพราะว่ามีตั้งแต่รถเรือรางเครื่องบินนะครับแล้วก็ไปผูกโยงกับประชาชนด้วย แต่ว่าสุดยอดทุกอันครับมีการปรับปรุงและฟื้นฟูระเบียงเศรษฐกิจพิเศษในทุกๆ ภาคเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นระเบียงเศรษฐกิจ EEC หรือว่า Eastern Economic Corridor และก็ยังมีทางฝั่งภาคใต้ด้วยนะครับ SEC ครับ Southern Economic Corridor Hybrid Train ครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมโยงกับในหลาย ๆ ภาค ถนนหนทางทั่วทุกภูมิภาคครับ อันนี้คงได้ใช้กันอยู่แล้วนะฮะ4เลน8เลนสวยงาม ถนนไม่ได้มีไว้กินนะครับ หลาย ๆ คนบอกว่าถนนกินไม่ได้ แต่ว่าทางไหลทางครับผม ก็จะเกิดสาธารณูปโภคอะไรเกิดขึ้นมากมาย ก็จะทำให้เกิดงานเกิดเงินครับ ไปดูทางฝั่งภาคตะวันออกครับลุงตู่ได้ผุดเมกะโปรเจกต์นะครับสร้างมาได้ 5 ปีแล้วนะครับเฟสที่ 2กำลังจะสร้างอยู่นะครับก็คือรถไฟฟ้าตัดผ่าน 3 สนามบินนะครับดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็ลากไปถึงอู่ตะเภาครับและจะมีการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่ 3 ของประเทศไทย ไม่พอนะครับยังมีการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง และก็มาบตาพุดอีกด้วย ซึ่งเฟส2เนี่ยนะครับจะสร้างเสร็จปี 69ถึง72 อีกแค่ประมาณ 3-5 ปีเท่านั้นเอง ความอลังการของ EEC เฟส1ที่เสร็จไปกว่า 50 โครงการเนี่ยเพิ่งเข้าเฟส2นะครับ แต่ก็มีชาวต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยเรามากมายครับทำให้รายได้เข้าประเทศมหาศาลเลยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 80-90%ของรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมาจากโซน EEC ครับ จีนนะครับก็มาลงทุน 5G Database AI ที่ไทยครับ รถ EV เนี่ยก็มี 3 เจ้าแล้วนะครับที่มาตั้งฐานการผลิตที่ไทยนะครับก็ได้แก่ฉางอัน SVIC แล้วก็ Great Wall Motor ล่าสุดครับบริษัทแม่ของ BYD Build Your Dream ครับก็มาตั้งฐานการผลิตที่จะพัฒนาในเรื่องของพลังงานสะอาดที่ไทยท่าเรือแหลมฉบังมาบตาพุดยังไม่เสร็จนะครับก็มีเรือครูซครับเรือสำราญพานักท่องเที่ยวมากว่า 6,000 คนเนี่ยนะครับจอดเทียบท่าและก็คาดว่าจะมีครูซแบบนี้นะครับอีกหลายลำเข้ามาในประเทศโหยถ้าโครงการเสร็จเนี่ยอลังการแน่เลยอะและสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือวังจันทร์วัลเล่ครับเป็นศูนย์พัฒนา Research and Develop เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดเกี่ยวกับกลุ่ม Green Digital ทั้งหมดเลยนะครับ มีการ Research เกี่ยวกับเรื่องของ AI ครับพลังงานสะอาดต่างๆครับกลุ่ม Robotics ครับหุ่นยนต์ Solar EV แบตเตอรี่ Smart City ครับอาคารบ้านเรือนหรือว่าสำนักงานต่างๆที่สามารถเชื่อมต่อกันด้วยอุปกรณ์เพียงแค่มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่ออุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีครับลุงตู่เก่งไหมครับถ้าไม่มีลุงตู่เนี่ยคงแจกรัฐสวัสดิการกันอย่างเดียวเลยนะครับแต่ประเทศไม่มีอะไรเลยทางฝั่งภาคใต้ครับไม่แพ้นะครับมีการพัฒนาและก็ปรับปรุงท่าเรือและก็ท่าอากาศยานระนองครับมีการเปิดประตูสู่การท่องเที่ยวนะครับอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน มีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องของศูนย์พัฒนากีฬาและก็วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลด้วย อีกคมนาคมที่ขาดไม่ได้ครับมีการพัฒนาท่าอากาศยานชุมพรด้วยครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือถนนครับสมุทรปราการเพชรบุรีประจวบชุมพรระนองครับพัฒนาในเรื่องของมรดกโลกนะครับให้เป็นไทยแลนด์ 4.0 การแพทย์รองรับโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทำเป็น smart city ในเมืองชุมพรและก็นครศรีธรรมราชโอ้โห และทางฝั่งภาคใต้ก็มีแลนด์บริดจ์ด้วย เอาง่ายๆนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวเรื่องของการคมนาคมและการท่องเที่ยวของโลกครับ และเตรียมความพร้อมในการเป็น Asian Digital Hub ของโลก นี่ไง แข่งกับชาวบ้านเขา มาล้ำขนาดนี้แล้วลุงตู่เลยต้องจัดดาวเทียมตีออสมาให้ประเทศไทยไง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงประเทศ ไม่ใช่ผลเพียงแค่อยากจะชนะการเมือง อยากจะชนะการเลือกตั้ง อยากจะเอาประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก สุดท้ายได้ประชาธิปไตยมาแล้วทำยังไงต่อฮะทำได้แบบลุงตู่ไหม แล้วไม่มีการมาลองให้ทำลองให้เป็นรัฐบาลก่อนนะครับ ถ้าอยากจะทำเอานโยบายมากางดู แล้วถามซิว่ามีนโยบายไหน ที่เก็บเงินและสร้างเงินเข้าประเทศได้บ้าง คุณเศรษฐาพินิจของเรานะครับนายกก็ไม่น้อยหน้านะครับผุดโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อที่จะให้เป็น top ranking นะครับ top 50 ของโลกให้ได้ แล้วก็บอกว่าไทยเรากำลังจะเป็น digital hub ถ้าไม่มีลุงตู่เนี่ยนะครับไม่ได้พูดหรอกครับคำว่า hub เนี่ยนะมีแต่หืดขึ้นคอประเทศไทยเขาไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีจะดึง GDP ขึ้นได้นะครับ เพราะว่ากำไรของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมันมาจากการฟื้นฟูของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ล่าสุดเนี่ยฟาดกำไรไปกว่า 28,000 ล้านนะครับเลยได้ซื้อเครื่องบินใหม่ 80 ลำทำสัญญาไปแล้ว 45 ลำ ก็ตรวจสอบกันให้ดีแล้วกันนะครับ อย่าให้มีคอร์รัปชันนะ ดีนะไม่เชื่อธนาธรที่บอกว่าจะไม่โอบอุ้มการบินไทยเนี่ยไม่งั้นพังจ้ะ และก้าวไกลหนักกว่าเดิมเลยมีแต่รัฐสวัสดิการนี่อันนี้ลำบากนะครับผมคาดว่าจะเป็น100 ปีนะครับที่จะดึง GDP ประเทศขึ้นได้นะครับและท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่ควรจะมาสานต่อโครงการของลุงตู่ทั้งหมดและดูแล้วศักยภาพความสามารถความเก่งความนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างครับมีท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคคนเดียวเท่านั้นในประเทศไทยตอนนี้ครับคือต้องให้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลครับจะได้บริหารประเทศจับไม้จับมือทำนู่นทำนี่ทำโครงการต่างๆได้คล่องแคล่วไปหมดครับแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานที่มันสุดยอดขนาดนี้คนไม่ค่อยเลือกนะครับก็เพราะว่าดูเหมือนกับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมีอำนาจนะครับแต่แปลกแค่เขาไม่ได้ครองสื่อเลยครับดันมีแต่พรรคที่มีเงินหรือว่ามีนายทุนเนี่ยแหละครองสื่อประชาชนก็ไม่ค่อยได้หาข้อมูลด้านนี้ครับ ก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรที่มันเชิงลึกสักเท่าไหร่นะโดนโจมตีว่าใช้อำนาจครับรัฐประหารเผด็จการดูไม่ดีดูแย่นะครับดูเอาอะไรมายิงชาวบ้านเขามีการตุยมีการอะไรแบบนี้ครับดูเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพใช้อำนาจมืดใช้อำนาจโดยทางที่ผิดโดยทางที่มิชอบอะไรแบบนี้ครับแต่ที่ไหนได้ โคตรตั้งใจโคตรจริงใจความดีเต็มไปหมดคนมองไม่เห็นครับ
แต่ลุงตู่นะแกไม่สน แกทำตามยุทธศาสตร์ชาติบอกว่าจะต้องทำนั้นทำนี้นะเห็นไหมพี่น้องไปเช็คดูสิ สนามบินของเราที่อู่ตะเภาทำรถไฟมาเชื่อมอู่ตะเภามาสุวรรณภูมิมาดอนเมืองมาอะไรน่ะที่ลุงตู่แกทำไปน่ะมันเป็นโครงการที่ใช้เวลายาวนานแต่เกิดประโยชน์จริงๆนะครับพี่น้อง นักการเมืองไม่มีวันทำเด็ดขาดอย่าหวังอีกเลยถ้าไม่ได้คนแบบประยุทธ์เนี่ยผมว่าชาตินี้อีกกี่ชาติก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะนักการเมืองเขาจะไม่มีทางทำอยู่แล้วมันกู้แจกอะไรพวกที่มันเร็วๆและเห็นผล
เพราะฉะนั้นคนที่มีสติปัญญาครับจะไม่หลงวาทกรรมนะครับเพราะว่าการกระทำเนี่ยมันเสียงดังกว่าคำพูดนะครับดูที่ผลงานนะครับอย่ามาดูที่การชัยชนะทางการเมืองเลยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองมันเล็กเกินไปนะครับขอบคุณครับ ทุกคนครับผมอยากทราบว่าถ้าทุกคนฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกกันยังไงบ้างผมฟ้าครามนะครับ ผมนะครับได้มีโอกาสดูคลิปของพี่หมอภูมิครับ พี่หมอภูมิเป็นพี่ที่ผมเคารพรักมากๆนะครับ แล้วพี่หมอภูมิก็พูดคลิปนี้ด้วยความสุขด้วยรอยยิ้มนะครับส่งมาถึงทุกๆคนนะครับเป็นหัวข้อที่ว่าอยากเจอลุงตู่คิดถึงลุงตู่มากๆใครก็ได้ช่วยทีคืออยากจะเจอท่านน่ะแต่มันเจอยากแล้วอ่ะก็คืออยากจะเจอสักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ และมันก็ไม่ได้แปลกใช่ไหมครับทุกคนกับการที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะชื่นชมคนหนึ่งคนด้วยหัวใจอ่ะ เพราะเรารู้สึกและสัมผัสได้ ด้วยสิ่งที่เขาทำให้เราผลงานต่างๆโครงการต่างๆที่เขาตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททำให้เราอะครับ แล้วผมก็พูดในหลายๆคลิป ถ้าไม่รู้ว่าเขาทำอะไรให้บ้าง รบกวนกรุณาย้อนกลับไปฟังคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วผมก็คิดแบบเดียวกับพี่หมอเลย ผมโคตรอยากเจอองคมนตรีลุงตู่เลย อยากจะเข้าไปกอด อยากจะเข้าไปขอบคุณ อยากจะเข้าไปทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยรักเขาแค่ไหน จนเขาเนี่ยส่งรอยยิ้มกลับมา อยากเห็นโมเมนต์นั้นมากๆ แต่ผมกลับเจอสิ่งนี้ครับ มันก็จะมี IO ด้อมส้มนะครับ ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล มาบอกว่า ไปไกลๆส้นทรีนเลยไปมึงอะ พี่หมอก็เลยบอกไว้ว่า สวัสดีครับ ตอนเล็กๆเนี่ยไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอนหรือเปล่าครับ หรือว่าครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้สั่งสอน หรือว่าเขาสอนแล้วไม่จำ อย่าหยาบสิครับ การหยาบเนี่ยมันคือการประจานพันธุกรรมคุณนะครับ เขาก็ตอบมาว่า มีค่ะ เป็นผู้หญิงด้วยนะ เพราะแม่สั่งสอนดีด้วย ต้องถามคุณนะคะ ว่าพ่อแม่คุณสั่งสอนหรือเปล่า คงไม่มีหรอกนะคะ คุณน่ะ ถึงเป็นสลิ่มแก่อยู่แบบนี้ไงคะ โอ้โห ฟังแล้วแบบ แย่มากๆ สังคมเรามีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย คนแบบนี้เนี่ยเขาจะมีสมองไหม เขาจะมีความรู้ไหม เขาเข้ามาทำไมครับ เขาทำทำไมฮะ ทำไมเขาไม่ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบของตัวเองครับ ทำไมเกิดมาถึงเป็นคนที่สถุนได้ขนาดนี้ครับ แล้วก็เหลือบไปเห็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ซึ่งมันไม่ควรเกิดมาเป็นคนครับ เล่าจริงๆนะ มันควรออกไปอยู่ประเทศอื่นครับ ไหนไอ้ใครที่มันบอกว่าไอ้วาทกรรมไล่คนอื่นออกนอกประเทศมันไม่ควร ผมถามคนไทยทั้งประเทศไอ้แบบเนี้ย ควรไหม ไอ้พวกด้อมส้มนี่มันเลวจริงๆเลยนะครับ มันเลวได้ใจเลยนะครับ ผมเลยรู้สึกทนไม่ไหวนะ ผมเลยตอบช่วยพี่หมอภูมิเนี่ยบอกเฮ้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ คุณเป็นอะไร คุณรู้จักกับเขาส่วนตัวเหรอ เขาไปว่าอะไรคุณหรือเปล่า ทำไมทำให้ตัวเองดูไร้ค่าแบบนี้ แล้วผมก็เลยบอกว่าผมสงสารเขานะ การที่อยู่ดีๆ คนอื่นเขามีความสุขอะ แล้วอยู่ดีคุณเข้ามาแล้วก็ไปด่าคนอื่นเขาอะผมว่าคุณเนี่ยแหละ เขาเนี่ยมีปมอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะ แต่มันน่าหมั่นไส้เหลือเกินว่ะ ส่วนไอ้เม้นข้างล่างบอก ฉันก็ไม่เข้าใจอะว่าทำไมเขาถึงคลั่งรักลุงตู่อะไรขนาดนั้น โอ้โห ด้อมส้มนี่มันยังเห็นด้วยกันอีกอะ ผมขออนุญาตถามคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ ว่าคุณเห็นด้วยกับคอมเมนต์แบบนี้หรือไม่ แล้วขออนุญาตถามด้อมส้มด้วยนะครับ เพราะว่าคิดว่าคงจะต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอ่ะ คุณคิดยังไงกับคอมเมนต์แบบนี้ครับ สำหรับผมเนี่ย ผมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ผมแค่อยากจะบอกทุกคนในประเทศไทยว่า การที่เกิดมาและแม่งไปเป็นด้อมส้มเนี่ย โคตรเสียชาติเกิดเลย ขอบคุณครับ